เอาละนะ1 2 3กดปั๊บชัตเตอร์แล้ว เอารายงานตัวครับ
ชื่อจ๊อบครับ อยู่วีออสขับ number 05ครับ
ครับ
คนขอนแก่น เกิดโคราชชื่อสุรินทร์
ครับเรียนครับเรียน
เรียนอยากรู้เลยครับ
มีแฟนกี่คนแล้วครับ
คนเดียวครับคนเดียวรักเดียวใจเดียวครับ
รักเดียวใจเดียวโอเคครับสาธุ
ครับผม
<laughs> พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ไปครับรออะไรอยู่ กล้องมือสั่นว่ะเมาค้าง
เมาอยู่ไหน ฮะ ไปเมาอยู่ไหนมา
ลงตัวไปได้ดิ